ถ้าอย่างในตั้งที่
สวัสดีค่ะ
กำนันอยู่ฮะเนี่ย
วันนี้วันที่8นะคะ <laughs> ท้าทายดอย
ครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
<laughs> วันนี้วันที่8นะคะ มีงูเข้ามาในตัว
เก้าวันนี้ก่อนนะ
อะ
วันที่
เก้า
วันที่
9
วันนี้
9
วันที่9
ผู้ที่ 10อ่ะแล้วมันผู้ประชุมด้วยเนอะนะ
วันนี้วันที่ 9 เร็วเร็วพูดผิดพูดผิด วันนี้วันที่9
ผู้ประชุมด้วย
อุ
แล้วผมก็เลยมาเหี่ยมันมีไผหันแล้วอ่ะบอกเขาไปช่วยกันนั่นว่ะ
้ย ตายแล้ว ตายแล้ว
มันกินอย่างนั้นมันเนี่ยต้องไป
งูอะไรอะงูอะไร
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว
งูกันเป้าอ่ะ
อ๋องูทางมะพร้าว
อ่ะผมไปก่อนนะขอบคุณมากนะ
จ้า ไปแล้วงูไปแล้ว <laughs> งูไปแล้ว
เลยเข้ามาในนี้ได้ไง
<laughs> เข้าไปในกรงหมาเหรอ
เข้ามาในนี้เลย
เหรอ สงสัยมันจะไปกินหมา
ดีนะเจอก่อนไม่งั้นแม่เอาข้าวอาหารให้หมาผงะแน่
เหรอ <laughs> มีงูหนึ่งตัว ฮะ ไปดูแล้ว ดูแล้ว มีงูหนึ่งตัวเข้ามาในบ้าน
ถ้าว่า มันเจองูนะมันมาได้ไอ้โจไอ้โชคนะมันซัวขนาด
สอนในสอนนู่น
กล้า
อืม
ขอบคุณอาจารย์เนอะ
อืม
คนนั้นถ้าเปิดงูเจ้า
ฟ้าเสื้อ
จ้า
ฟ้าเสื้อ
มันมาได้มาตา
มันก็สายเดินอ่ะ
อยู่บ้านนั่นน่ะ
เอ้ยงูตัวใหญ่
พาตายังมาได้3 เดือนเลยนะ
อ๋อ
มันก็ได้2 เดือนป่ายไปเนี่ย
ระวังออกจากยาต้องหยอด
ครับ ต้องใส่แว่นตลอดอ่ะ
หยอดมัน เออ
ถ้าอันมัว
อืม
ตามัว
นี่ก็เหมือนกันเรา
ครับ แต่ว่ามันครบ3
โอ้ย
เดือนก็จะการได้อ่ะ
ไปแล้วตาแดงตาแดงตาแดงมาเอางู
เจ็บเนาะ
ครับ
ตาแดงมาเอางูไปแล้ว พ่อก็ออกมาเลย
สำคัญ
พ่อออกมาทันเห็นงูพอดี
อ๋อ เล่น สงกรานต์เนาะ
งูมันอยู่ในคอกหมา
ฮะ
งูมันอยู่ในคอกหมา
พวกหมาไหน
หมาน้อยเนี่ย หมาน้อยอ่ะ ที่พี่หนุ่ยทำใหม่ตรงหน้าบ้านน่ะ หน้าประตูหน้านั่นน่ะ
เอ๊ะ
ตรงนู้นไง ตรงหน้าห้องพี่หนุ่ยอ่ะ ที่พี่หนุ่ยทำใหม่อ่ะ คอกหมา
นี่คอกอ่ะ
<laughs> ก็ที่พี่หนุ่ยทำโบกปูนแล้วก็ให้หมาไปอยู่ในนั้นไงหมาน้อยอะ
อ๋อเนี่ย
ตรงหน้าห้องพี่หนุ่ยหลังบ้านอะ
เนี่ย
จ้า
อ๋อ
<laughs> ตาแดงจับงูไปแล้ว
ที่อยู่
<laughs> ป้าเข้าไปพักผ่อนไหม
อ๋อ
เข้าไปพักผ่อนไหม
กี่โมงอ่ะ
ตอนนี้เหรอ10 โมง9
เดี๋ยว
โมง10 โมง10 โมง
ให้ผู้ใหญ่ไปแอร์
<laughs>
เปิดปิดแอร์ให้ยาย
อาจจะลุกไหวเปล่า โอ้โหเก่งนะเนี่ยเออเดินออกมาดูงูด้วยเฮ้อ คุณพ่อเดินออกมาดูงูนะคะ <laughs> ตาแดงจับงูไปแล้ว ตาแดงจับงูไปแล้ว <laughs> งูตัวใหญ่ ไปนอนพักผ่อนไหม
อืม
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ดูข่าวดูข่าว
ไปดูข่าวเนาะ
ปิดแอร์
<laughs> ไปดูงู <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้เย้เย้ช่วยกันด้วย